ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแกล้งพนักงานที่ร้านก็คือเดี๋ยวเราจะรอดูว่าพนักงานที่ร้านพี่ตุ๊กขายส่งจะมีวิธีแก้ปัญหากับลูกค้าที่วีนยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
ป้าจะเอาอะไรบ้างนะครับอ๋อสาหร่ายเอาเท่าไหร่ครับเอา3แพ็คใหญ่ครับอันนี้ตกเท่าไหร่ครับราคาหัวละ600งั้นพี่ครับขอเปลี่ยนสาหร่ายได้ไหมครับไม่เอาสาหร่ายนะครับเปลี่ยนเป็นเกาลัดเป็นแบบเปลือกหรือแบบว่าไม่เปลือกครับเอาแบบเปลือกเอามา3ลังครับป้าแต่บิมว่าเอาแบบไม่มีเปลือกดีกว่าไหมครับมันน่าทานง่ายกว่านะพี่ครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแบบไม่มีเปลือกครับ แล้วไอ้ตัว ไม่เอาป้าเดี๋ยวบิมเลือกเองไม่คือบิมคุยกับป้านะก่อนออกมาว่าเดี๋ยวบิมจะช่วยเลือกอะไรเงี้ยนี่ป้าสั่งไปสั่งมาเนี่ยเขายกขึ้นยกลงไม่หยุดเลยเนี่ยขนมไข่10โอ๊ต2สรุปขนมไข่10ลังสาหร่าย3แพ็ค10เลยเหรอป้า สาหร่าย10แพ็คเขายกขึ้นยกลง2รอบไปนะป้าสาหร่ายป้าเนี่ยโอเคครับพี่งั้นเอาเท่านี้ครับก็คืออันนี้10ขนมไข่10สาหร่ายเป็น10ครับ เฮ้ยป้าเขากำลังยกอยู่ ไม่คือผมคุยกับป๋าแล้วไงสรุปจะให้ผมเป็นคนสั่งไหมเนี่ยเขายกขึ้นยกลงอ่ะป๋าจะเอาอะไรป๋าพูดมาเลยอ่ะไม่เขาโอ๊ตก็เอาไปแล้วไงที่ป๋าสั่งอ่ะขนมไข่10ลังไงป๋าไม่เนี่ยคือเขายกขึ้นยกลง2-3รอบแล้วป๋าสรุปป๋าจะให้บิมสั่งไหม
ไปดิ ค่ะพี่
พี่ครับคือพ่อผมเขาสั่งไปสั่งมาแล้วผมไม่รู้จะทำยังไงพี่ช่วยคุยกับพ่อเขาได้ปะ
ได้ค่ะ
คืออันนี้ผมทำคลิปแกล้งครับ <laughs>
<laughs> แกล้งจ้า
อันนี้ทำคลิปแกล้งครับพี่ไม่ได้ทะเลาะกับพ่อจริง
แกล้ง แกล้งนะจ๊ะหยอกนะจ๊ะสัมภาษณ์พนักงานหน่อยมาเนี่ยคนไหนดูแลลูกค้าเมื่อกี้
นี่คนนี้เลย
คนนี้เหรอเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงจ๊ะลูกค้าหล่อปะ ลูกค้าหล่อแล้วลูกค้าวีนไหมวีนฉ่ำไหม <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยล้อเล่นนะจ๊ะก็พนักงานก็แก้ไขสถานการณ์ดีไหม
โทษด้วยนะครับพี่ ดีครับใจเย็นมาก
ดี ใจเย็นมากนะเขาถูกฝึกมาอย่างดี
ผมบอกให้เขายกลงยกขึ้นอย่างเงี้ยมันเขาก็คำนวณก่อนว่าเอ้ยสรุปมันจะเอายังไง กันแน่อะไรอย่างงี้
<laughs> เก่งมากก็โอกาสหน้าถ้าเจอลูกค้าแบบนี้อีกเราจะทำยังไงคะแต่ว่าใช้วิธีในการพูดที่ดีที่ซอฟต์มากๆใช่ไหมก็ใครสนใจที่จะซื้อสินค้าร้านพี่ตุ๊กใช่ไหมคะร้านพี่ตุ๊กขายส่งมีสินค้าเป็นพวกขนมนำเข้าขนมโอท็อปนะคะแล้วก็เป็นพวกขนมของฝากมากมายเลยนะคะมีกุนเชียงมีหมูมีแคบหมูมีขนมเค้กแล้วก็ช็อกโกแลตของนำเข้าเยอะมากมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งที่ร้านเรานะคะไม่ว่าลูกค้าจะมาแบบไหนนะคะเราพร้อมรับมือไหวค่ะแล้วก็เราจะดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะเป็นอย่างดีเลยนะคะเราพร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านจ้า นะคะใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูนะจ๊ะของเราขายถูกมากๆจ้า